การกระทำของเขาเนี่ยก็คือ เป็นการตัวปลอมปลอมตัวเองเป็นอาจารย์หนูขึ้นมาครับท่าน เดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ท่านครับท่านครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ท่านดูครับ ครับท่านกับติ๊กบริบูรณ์ซึ่งเป็นดาราซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หนูคนหนึ่งครับแล้วไปพบว่าเราเราปลอมสำนักงานพ่อ ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีเกิดขึ้นนะครับข้อความนี้ไปดารา เข้าสำนัก ไม่ได้ทำให้ขนม ระหว่างดาราและคนที่จะมาสักยันต์ครับนั่นคือวิธีการที่โจมตีของเขา ที่รู้ก็คือหนึ่งพระใบฎีกาธงชัย ที่รู้เรื่องนะครับ สองนะครับ ชื่อทนายของพระใบฎีกาชื่อทนายสม
นี่มาจากไหนเนี่ย
ตอนที่ผม
ไม่ให้เพราะว่ามันมีการออกหมายเรียก
ข้อความมันจะปรากฏในเพจ
เราก็ออกหมายเรียก
ใน
ปรากฏว่าเขามา มามา
ก็ขอฝากกับศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไป ทางสำนักและทางอาจารย์เองก็ได้ มอบหมายให้กับสำนักงานทนายความ ที่ปรึกษาไปดำเนินคดีฟ้องร้องกับกองปราบ และ ไอ ที เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ต่างๆเพราะว่า ในงานนี้ได้มีในการนี้ก็คือมีการแอบอ้าง ทำ เฟซบุ๊ก ปลอม ทำ เฟซบุ๊ก ปลอมของสำนัก กล่าวว่าให้ร้ายกับทางสำนักไม่ว่าจะเป็นขายที่ขายบ้านบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างข้อความเสียหายหายไปกับดาราเหล่าศิลปินลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปนานแล้วจึง เรียนมายังลูกศิษย์ลูกหาอย่าหลงเชื่อ เพราะคนพวกนี้จะใส่ร้ายป้ายสีเพื่อจะลบล้างครูบาอาจารย์ศิษย์ต้องมีครูก็ขอเตือนมายังศิษยานุศิษย์ทุกคน